ติปิโสภะคะวา
ภะคะวา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
สุปะบาตังสุทิตังสุกันโนสุปะหุตโตจตุยิต ลิสุปะทาขินางกาย กัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิติเตม ปะทาขินานิกตวานลมันตาเทปตาขินเนภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพธัมมัง โสทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสทิ ภวันตุเต
ตรงนี้ใช่ไหม คือรถตรงนี้เลย
อืม
สวัสดีครับ
อ่าคุณสมศักดิ์มาแล้ว very good นะครับ
ครับ
ลองไปนครปฐม
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 